No no จ้าไม่ทำจ้า โอ้เล่าทั้ง story ก็เล่าไม่หมดค่ะที่ชอบนะคะ เพราะว่ามีความ fierce แล้วก็แบบคือแบบแค่ขยับก็เซ็กซี่อ่ะแบบเบสชอบผู้หญิงที่แบบแค่ขยับก็เซ็กซี่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบว่าคือแบบได้ทั้งน่ารักเซ็กซี่สวยคือได้หมดจะตั้งแต่อายุเอ่อสิบสี่แล้วก็มาถอดตอนอายุสิบหกค่ะ แล้วก็ใส่รีเทนเนอร์มาตลอดเลย ไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะ ช่วงนี้เพราะว่า ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ <laughs> แขนช้ำค่ะ ปวดกล้ามเนื้ออยู่ค่ะ
แขนพี่ก็ช้ำหนูทำ
อ้าว พี่ก็ทำหนูเหมือนกัน ไม่มีทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าคิดว่าทุกคนก็คงจะจำหน้าเบสแบบนี้ได้แล้ว แล้วก็พอใจแล้วค่ะ พอใจตั้งแต่แรกแล้ว ก็เลยแบบไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องทำอะไร เพราะว่าก็พอแล้วค่ะ ก็อยากทำสีผมใหม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเหมือนเบสทำสีผมนี้ตั้งแต่ตอนเบสถ่ายละครต้นปี ก็เลยต้องรอถ่ายละครจบก่อนนะคะ ถึงจะเปลี่ยนสีได้ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่แบบไม่ต่อเนื่องอะเนาะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ อาจจะได้เปลี่ยนทำยังไงเหรอคะ ก็ถ้าเรามีงานทำแล้วใช่ไหม เราก็ต้องแบบว่าขยัน แล้วก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็คือเราต้องรู้ตัวเองอะว่าแบบคือเราก็ต้องทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้เราได้มีรายได้มาเลี้ยงคนหาเลี้ยงคนในครอบครัวอะไรเงี้ย ซึ่งก็ต้องเป็นความรับผิดชอบ อยู่บ้านหลังเดียวกันค่ะ แต่ว่าคนละหลัง ก็คือเบสอยู่หลังนี้โบ๊ทอยู่หลังเอ่อกับพ่อแม่ค่ะ ก็ถ้าโบ๊ทมีแฟนก็อนุญาตอยู่แล้ว เพราะเบสรู้สึกว่าการที่เรามีแฟนเร็วมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดอ่ะ มันคือการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้เร็วเราก็ยิ่งได้เปรียบ แล้วเราก็จะยิ่งโตขึ้นเร็วมันก็ดีค่ะ แผนอนาคตเหรอคะ ก็คิดว่าน่าจะแบบรักกันทุกวันคบกันไปทุกๆวันอะไรเงี้ย อนาคตก็ไม่รู้เป็นไงเนาะ แต่ว่าคือเบสก็คิดว่าเบสก็จะ support พี่เขาเสมอ ไม่ว่าเขาจะเล่นละครทำอะไรทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ย ก็จะอยู่ข้างๆ ไม่ได้เป็นไรค่ะ อันนี้คือเสียงปกติถ้าคุยกับทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ก็คือว่าก็เล่นกับพี่ตรง เราก็เลยใช้เสียงสองนะคะ ก็คือถ้าเราอยู่กับคนรักเราก็อยากจะแบบว่าอ้อนเขาบ้างนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีเสียงสองเสียงสามบ้างเป็นธรรมดานะสาวๆ เบสแต่งตั้งแต่แบบมัธยมอ่ะทุกคนมัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ เพราะว่าพอเราเริ่มรู้จักเครื่องสำอางใช่ปะเราก็แบบรู้สึกว่าการแต่งหน้ามันช่วยปกปิด แล้วก็ช่วยกันแดดได้เพราะประเทศไทยแดดร้อนฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแต่งหน้าแล้วก็ล้างให้สะอาดเอาค่ะ ก็ดีค่ะ สายตาสั้นประมาณร้อยห้าสิบค่ะ ก็ไม่ได้สั้นมากนะ แต่ว่าก็เบลอก็คือมองไม่เห็นค่ะ ก็ใส่คอนแทคเลนส์เอาค่ะ บางทีก็ใส่แว่นตา แต่ว่าก็พยายามแบบว่าไม่เล่นคอมไม่เล่นโทรศัพท์มาก แต่ก็เล่นอยู่ดีโทรศัพท์ <laughs> ในห้างเบสใส่เสื้อคลุมเองค่ะ เพราะว่าหนาว แล้วก็คิดว่าเดินห้างซื้อของกินข้าวอะไรเงี้ย คือก็ก็ใส่เสื้อคลุมได้นะ ก็ไม่ไม่ได้แบบว่า คือยังไงมันไม่ได้แบบว่าชิลขนาดนั้นคนเยอะอะไรเงี้ย ก็ใส่เอง น่าจะเป็นเรื่องการไปเที่ยวมากกว่า ไปเที่ยวในที่นี้คือหมายถึงว่าเที่ยวต่างประเทศ เที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เที่ยวในสถานที่สวยๆ ไปถ่ายรูปพักผ่อนกับเพื่อนอะไรเงี้ย คือเบสไม่ค่อยได้ไปค่ะ เพราะว่าเบสทำงานทุกวัน ก็คือจะต้องทำนู่นทำนี่ตลอด ไม่เคยได้ไปกับเพื่อน พออยู่กันมานานสักพักขนาดนี้นะคะ รู้สึกว่าสิ่งที่ชอบเลยอะคือหัวใจของเขา เพราะว่าคือหัวใจมนุษย์ทั่วไปก็คงแบบเต้นใช่ปะแต่พี่เขาเหมือนมันมีอะไรไม่รู้อยู่ข้างในตลอดเวลาเหมือนแบบว่าเป็นคนแบบใช้ใจในการใช้